สวัสดีค่ะ มิเคลา MXFRUIT ค่ะ
โอปป้าเพชร MXFRUIT นะคะ
สกาวเดือน MXFRUIT ค่ะ
โรเชลจาก MXFRUIT นะคะ
ขนมจีน MXFRUIT นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Mint Magazine
คอลัมน์
Mint Debut ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกม
Question versus Mission ค่ะ
คำถามเลยเหรอ เพชรยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ ตั้งแต่เช้า เพชรกินขนมปังทูน่า <laughs> เฉลยให้หน่อยได้ไหมคะ
เบอร์เกอร์ เปปเปอร์ ไก่ มัฟฟิน
โอ้ยใครจะตอบถูก
เออ หนูไม่ใช่ Ariana Grande นะคะ โอ้นี่นะคะ ให้เธอไอดีไลน์ add มาได้ เที่ยงวันเรียนเที่ยงคืนก็ standby ชักมาชักช้าไป หนูร้องเพี้ยนละชักช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายนี่ปะทองของฉันเองนะเธอเข้ามาได้ เย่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 รู้เพราะยังไม่ต้องมัวมาเขินพอแล้วโอเคจบแล้วค่ะ
เฮ้ย ต้นไม้หน้าออฟฟิศปลูกต้นอะไร ไม่รู้ <laughs> ต้นมะยม ใช่เหรอ หนูว่าไม่ใช่อ่ะ
ตลกตลกสามแบบเหรอคะสองอุ้ยตลกไหมอะเมื่อกี้ แถมอะ
ฮะ อะไรนะ ป๊อกโกแลตกับป๊อกโกแลต อันนี้คำถามจากใครเนี่ย สกาวเดือน ปัง อยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต้องสกาวเดือน เอ่อ สกาวเดือนคะ what is this คือตอนนี้คือหัวไม่รู้เลยว่าว่ามันมาจากไหน เอ่อเอาเฉลยเลยอะโอเคค่ะ
เอาของตัวเองนี่ จับได้ mission ของตัวเอง ตั้งเอง ทำเอง โอเค เอ่อ เดินแบบเป็น character ใครดี โรเชลก็ได้ค่ะ เป็นโรเชล เป็นโรเชลดีกว่า เนี่ยค่ะโรเชล โรเชลคือไม่สนใจเพลงไม่สนใจอะไรค่ะ แต่จริตมาก่อน อย่างนี้ค่ะ นี่คือโรเชล
MXFRUIT มาพร้อมฝนนะคะ ประโยคนี้เกิดขึ้นได้ก็คือ ตอนนั้นเราถ่าย เอ็ม วี แรกค่ะ Strawberry Ice Cream เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรา แล้วก็เรากำลังจะไปถ่าย เอ็ม วี กันเลยทุกคนพร้อมมาก แล้วกองถ่ายพร้อมมาก พอเราไปถึงที่ปุ๊บสะพานเขียวค่ะ ตอนนั้นฝนถล่มลงมาแบบบุ้มเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราไปที่ไหนนะคะ มักจะฝนตกเสมอ ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเป็นเพราะเหตุผลใดนะคะ MXFRUIT ไปที่ไหนฝนตกที่นั่นตลอดค่ะ
ฮะ กลับหลังทำไงอะคะ รู้ไหมเอาแค่ท่อนแรกเดี๋ยวเธอยิ้มอยากให้ก็เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เธอ เธอยิ้มให้อยากก็ do I do what do I do what ถ้าอยากฟังถูกต้องนะคะ ก็ไปฟังทำไมไม่รู้ what do I do นะคะ ของพวกเราได้ที่ TADA LABELS ค่ะ What do I do What do I do ก็อยากยิ้มให้เธอตอนที่เจอแต่ว่าทำไมไม่รู้ ไปต่อได้นะคะ ทุก streaming platform ค่ะ
ครั้งล่าสุดที่ร้องไห้ ใครเป็นคนคิดคำถามคะเนี่ย เอาเป็นครั้งล่าสุดที่จำได้แบบชัดๆก็จะเป็น เอ็ม วี เพลงสองแล้วกันค่ะ ทำไมไม่รู้ค่ะ อันนั้นร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
เชลเป็นคนคิดเองค่ะ แล้วโดนเองด้วยซ้ำ Z Y X W V S no U T S ยากอะ่ะ มันมันเยอะเกินค่ะ มันมี ยี่สิบสี่ ตัว เอ่อ สิบ ตัวกลับหลัง Z Y X U T S R Q โอ้ P แล้วกัน เออ เย้ ผิดมั่วหมด
ค่ะก็ฝาก Mint Magazine Volume สิบเจ็ด ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็
ฝากซิงเกิลที่ สาม ของ MXFRUIT นะคะ นี่นะคะ I'm Here สามารถ
ชมมิวสิกวิดีโอและฟังได้ที่ YouTube Channel ของ TADA LABELS นะคะ แล้วก็ฟังได้ที่ทุก Digital Streaming Platform ค่ะ
โอ้นี่นะคะให้เธอ ไอ ดี ไลน์ add มาได้เที่ยงวันหรือยันเที่ยงคืนก็ standby แชทมา ชักช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายนี่เบอร์โทรของฉันเองนะเธอเข้ามาได้ ประมาณนี้ค่ะ
ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเรา MXFRUIT ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ